สวัสดีครับผมนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ครับผมเซบิกนะครับจะพามาเบิ่งนะครับผม 5040D นะครับผมปี 65 นะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งครับผม เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งนำกัน ปี 65 จะเป็นแบบใดครับ รถอยู่ข้างบนครับผม พาย่างขึ้นไปเบิ่ง ครับผมนี่จะเป็นหน้าตาของ 5040D นะครับผม โฉมใหม่แบบใดครับผมนะครับปี 65 นะครับเดี๋ยวพามาเบิ่งด้านหลังครับผม นะครับจุดเด่นจะอยู่ด้านหลังนะครับสำหรับปี 65 นะครับ เห็นบ่ เดี๋ยวให้เทียบเบิ่งกับ50แรงครับ นี่จะเป็นตัว50ตัวนี้จะเป็นตัว40นี่ เดี๋ยวเบิ่งยางหลัง ยางหลังสีเปลี่ยนมาใหม่เป็นลายดอกแบบนี้นะครับผม แต่ว่าขอบยางจะเป็น13.6 ขอบ 28 นะครับขอบเดิม นะครับเป็นขอบเดิม แต่ว่าที่เห็นคือหน้ายาง นะครับเปลี่ยนมาใหม่ หน้ายางเปลี่ยนใหม่ครับ แต่ว่านอกนั้นน่าจะเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมและก็ไอ้ฝาน้ำมันครับผมนี่ นะครับ นี่แบบปิดมาพร้อมนะครับกันดินกันพวกขี้ฝุ่นเขากันตมเขานะครับ นี่จะเป็นตัว50แรงครับ50แรง 5050D ครับผม นะครับ50แรงมาเทอร์โบนะครับผม นะครับราคาอยู่ที่ 710,000 บาทนะครับเฉพาะตัวรถนะครับ แบบใหม่คือกันนะครับตัวนี้จะเปลี่ยนแค่ฝาน้ำมัน นะครับไดสตาร์หน่อยเลยนะครับผม45คือกัน45ก็จะเป็นตัวไดสตาร์หน่อยนะครับเวทขามีให้เหมือนเดิมนะครับ40เป็นราคา 580,000 บาท เฉพาะตัวรถนะครับ แต่ว่าหลังคาสูงกว่าเก่า นะครับสูงกว่าเก่าเลย นี่ รถปี65หลังคาจะสูงครับต้องไปตัดดอก นะครับผม แต่ซื้อน้ำเซลบิกครับผมนะครับแถมหลังคาใหญ่ให้เลยนะครับผมมุดปัญหาเข้ามาหลังคาหน่อยนะครับผม หลังคานี่ มันจะใหญ่กว่าเก่านะครับ สำหรับโปรโมชั่นครับผมนะครับ50แรงนะครับผม ฟรีนะครับผมเวทข้างนะครับผม หลังคาใหญ่ นะครับ ด้ามต่อใบมีดพัดลมติดหลังคานะครับของแถมเซบิกก็ยังให้เหมือนเดิมนะครับไฮไลท์เหมือนเดิม แถมท่อเท่ๆอีก ใบหนึ่งครับผมขนาด3นิ้วนะครับ สำหรับรถซีรีส์ 5D นะครับ40 45 50นะครับผมแถมให้เบิดเลย นะครับ45ก็แถมเวทให้นะครับผมหลังคาผมใส่ให้ทุกคันนะครับซื้อนำผมผมแถมให้ทุกคันเลยนะครับจบปัญหาคำว่าหลังคาหน่อยนะครับผมแล้วก็ใบมีด นะครับน้ำต่อใบมีดผมต่อให้เลย สูงขึ้นครับของเดิมมันสั่น ของเดิมมันจะสั่นนี่เห็นบ่ ต่อให้เลยนะครับแต่ว่ารถใหม่ๆเดี๋ยวนี้รถใหม่มันจะเป็น ตัวพานต่อพานมันจะยาวมาเลยนะครับผมไฟแต่งให้ ไฟสปอตไลท์ แล้วก็ไอ้กันชนหน้านะครับกาดขางแถมไปเลย นะครับตัวนี้ตัว 40D ฝั่งนี้จะเป็น 45D นะครับหน้ายางมาใหม่นะครับผม แต่ว่าขอบเก่านะครับ ขอบเก่าแต่ว่าหน้ายางเป็นแบบลายห่างครับบัดนี้ เป็นดอกยางลายห่างนะครับผม นะครับสำหรับ40แรงนะครับผมดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่120,000 บาทนะครับผม120,000 บาท ส่วน50นะครับ50เทอร์โบนี่ดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่140,000 บาทนะครับ ตัวนี้ก็145,000นะครับผมต่างกันอยู่5,000 50กับ45นะครับ แถมเวียดให้เลยนะครับผมโปรโมชั่น นะครับสำหรับปี65นะครับผมรถทั้งมีทุกรุ่นครับ55เกียร์ power reverser ก็มี นะครับเกียร์ power reverser ก็เกียร์12คูณ12ครับ55เทอร์โบเห็นบ่เทอร์โบ นี่ครับเทอร์โบ นะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับเกียร์อยู่ข้างพวงมาลัยเดี๋ยวพาเบิ่งนี่ครับ อยู่ข้างพวงมาลัยเห็นป่ะนะครับ หลายคนต้องชอบแน่นอนนะครับผม65ก็มีครับ65 65 75นะครับผม90นะครับมีกับทุกรุ่นเลย นะครับทุกรุ่นเลยล่ะเอาทุกรุ่นเลย นะครับ40ตัวใหม่ครับผมน้องใหม่ไฟแรงนะครับผมที่กำลังเป็นกระแสในตอนนี้นะครับผม นะครับแต่ว่าผู้ใดที่ อยากใส่จอห์นเดียร์นะครับผมแต่ว่ากลัวปัญหาหลังคาหน่อยซื้อน้ำเซบิกครับผมจบที่เซบิกนะครับหลังคาเป็นหลังคาใหญ่ นะครับทอแต่ที่งามๆครับผมแถมให้เลยนะครับแถม ไฟสปอตไลท์การข้างนะครับการหน้านะครับ สำหรับรถรุ่นซีรีส์ 5D นะครับผมมีเงินซอยดาวสูงสุดที่50,000 บาทนะครับผม50,000 บาท นะครับแต่ว่ารับรถก็คือรุ่นนี้นะครับจ่ายอยู่ที่120,000 บาท นะครับสำหรับ40แรงนะครับ45รับรถอยู่ที่100,000นะครับผม45,000 บาท ตอน130,000นะครับตัวที่135,000 บาทนะครับตัวนี้140,000 บาทนะครับรับรถนะครับนี่คือเราดาวเริ่มต้นนะครับผม สำหรับ ซีรีส์ 5D นะครับ ก็ 35% นะครับผม 35% นี่บ่ต้องมีคนค้ำนะครับผม นะครับ 50% กับฟรีดอกเบี้ยอีก2 ปีนะครับผมซื้อนำผมนะครับผมแถมพัดลมติดหลังคาให้นะครับผมหลังคาเป็นหลังคาใหญ่ ด้ามต่อใบมีดครับผมซึ่งเซลล์อื่นบ่มีแน่นอนนะครับ ด้ามต่อก็คือด้ามต่อนะครับบ่แม่นหัวเกียร์ได้ที่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นเซลล์อื่นมันจะต่อจากหัวเกียร์ได้ที่ขึ้นมามันก็อยู่วางประมาณนี้ แต่ของผมมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับผมมันจะพอดีครับ มีด้ามต่อให้ต่างหากนะครับ แถมฟรีๆเลยนะครับผม แล้วก็ ท่อไทเทเนียมนะครับขนาด3 นิ้วครับผมแต่งให้งามพัดลมติดหลังคาใส่วางนี่ นะครับ หลังคาเป็นหลังคาใหญ่เด้อนะครับผม หลังคาใหญ่เห็นว่าหลังคาเก่ามันจะตกอยู่ประมาณช่วงพวงมาลัยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นหลังคาใหญ่มันจะตกอยู่ประมาณวางนี้ นะครับ ตกอยู่วางนี้ นะครับใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นนะครับแต่เป็นหลังคาใหญ่ แถมเวทให้อีกนะครับผม แถมเวทให้เลย นะครับถังน้ำมันอีกนะครับถังน้ำมันเปล่า นะครับถังละ30 ลิตรนะครับผม30 ลิตรแถมให้เลย นะครับของแถม อีกมากมายครับผมนะครับพวกปั๊มลมนะครับต่างๆนะครับ อีกหลายอย่างนะครับแถมให้ไปเลย นะครับติดต่อได้ที่นะครับผม 080 นะครับ 282 9258 นะครับผม 080 นะครับ 282 9258 เซลล์บิ๊กเอ็มครับผมนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เซลล์บิ๊กเอ็มต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับหากชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามช่องบิ๊กเทรกเตอร์จอห์นเดียร์ไว้นำแน่นะครับสำหรับคลิปนี้เซลล์บิ๊กเอ็มต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ